สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ซีรีส์ของนะคะวิดีทัศน์นะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเกี่ยวกับการส่งเสริมการเรียนรู้นะคะ STEM ศึกษาผ่านกิจกรรมที่เรียกว่า DIY Tinker Maker ค่ะนะคะซึ่งอยู่ภายใต้งานวิจัยที่ชื่อว่าการบ่มเพาะการคิดขั้นสูงด้วยกรอบแนวคิด DIY Tinker Maker ผ่านชุดกิจกรรม STEM เพื่อรองรับการศึกษาฐานสมรรถนะนะคะ กรอบแนวคิดของงานวิจัยในครั้งนี้นะคะก็เกี่ยวข้องกับการนำสื่อการเรียนรู้นะคะที่อยู่ในรูปแบบของ STEM Box Set เนี่ยเข้าไปใช้นะคะทีนี้ก่อนที่จะเริ่มทำกิจกรรมกันนะคะก็อยากจะพูดคุยนะคะเบื้องต้นเพื่อเป็นการนำเข้าสู่กิจกรรมนะคะ อย่างแรกเลยก็คือเราอยากจะรู้ว่า ในการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์เนี่ยนะคะ ถ้าเรามีสื่อที่พร้อมนะคะหมายว่ามีสื่อเยอะๆเลยนะ ในห้องปฏิบัติการการสอนวิทยาศาสตร์หรือ STEM เนี่ยนะคะ แบบนั้นใช่ไหมนักเรียนถึงจะมีการเรียนรู้ที่ดีนะคะซึ่ง จริงๆคำตอบเนี่ยนะทุกท่านก็น่าจะมีอยู่ในใจอยู่แล้วนะคะว่า นะคะการที่เรามีสื่อเยอะๆหรือมีความมั่งคั่งนะพูดง่ายๆคือเราค่อนข้างที่จะมีเงินแล้วก็ซื้อของเยอะๆเนี่ยมันไม่ได้เป็นเครื่องการันตีนะคะว่าเราจะจัดการศึกษาเนี่ย นะได้ดีแล้วก็ผู้เรียนจะมีสมรรถนะที่สูงนะคะอันนี้เป็นผลจากการศึกษาของพิซซ่านะคะทั้งในเรื่องสมรรถนะการอ่านนะเรื่องของสมรรถนะทางวิทยาศาสตร์แล้วก็สมรรถนะทางคณิตศาสตร์นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยนะคะกระบวนการที่สำคัญมากกว่าคือนะคะวิธีการที่ใช้ทรัพยากรเหล่านั้นต่างหากที่มีความสำคัญนะคะ หมายความว่าวิธีการที่ใช้เนี่ยมีความสำคัญมากกว่าการลงทุนนะคะตัวเลขที่ลงไปเนี่ยอาจจะสำคัญน้อยกว่าว่าเราใช้อย่างไรนะคะ อันนี้หมายถึงสื่อนะคะแหล่งการเรียนรู้วัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะคะ จากการศึกษาของพิซซ่านะคะตั้งแต่ปี 2000 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยเรามีองค์ความรู้แล้วนะคะเรามีโน้ตฮาวบางอย่างทำให้เราทราบว่านะคะระบบการศึกษาที่ประสบความสำเร็จเนี่ยมักจะให้ความสำคัญกับคุณภาพของครูนะคะแล้วก็ระบบการศึกษานะคะที่มีช่วยให้ผู้เรียนเนี่ยมีสมรรถนะสูงนะ คือระบบที่เชื่อว่า ผู้เรียนทุกคนสามารถพัฒนาได้นะซึ่งกิจกรรมต่างๆที่เรานำมาใช้เนี่ยนะคะก็จะค่อยๆส่งเสริมหรือบ่มเพาะนะคะการเรียนรู้ของผู้เรียนนะโดยเฉพาะปัจจุบันเนี่ยเราก็มุ่งไปที่เรื่องของการศึกษาฐานสมรรถนะนะคะแล้วก็ในการศึกษาฐานสมรรถนะเนี่ยก็จะมีอยู่หนึ่งประเด็นที่ค่อนข้างสำคัญก็คือการคิดขั้นสูงที่เป็นหัวใจสำคัญของกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะแล้วนะคะจากประสบการณ์ที่ผ่านมานะคะของงานวิจัยที่ตัวเองเนี่ยนะคะได้ทำนะคะก็ เชื่อว่านะคะกิจกรรมที่ช่วยส่งเสริมการคิดขั้นสูงเนี่ยหนึ่งในนั้นก็คือกิจกรรมการศึกษาตามแนว STEM ศึกษานะคะแล้วในกิจกรรมตามแนว STEM ศึกษาเนี่ยก็มีอีกกรอบแนวคิดหนึ่งที่ช่วยให้ผู้เรียนเนี่ยนะคะสามารถที่จะเข้าไปร่วมกิจกรรม STEM เนี่ยได้อย่างดีเลยนะคะแล้วก็ลงลึกถึงระดับของ mindset หรือชุดความคิดนะคะก็คือเรื่องของ DIY Tinker Maker นั่นเองหรือเรียกว่า DTM นะคะค่ะ DIY Tinker Maker เนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ หลายปีที่ผ่านมานะคะเป็นงานวิจัยเป็นงานปฏิบัติที่อยู่ในห้องเรียนเนี่ยนะเริ่มแรกเลยเราเชื่อว่านะคะ แนวคิดที่ชื่อว่า Teacher as a Maker หรือ TAM ทำนะคะทำก็คือลงมือทำเนี่ยนะ Teacher as Maker เนี่ยเป็นแนวคิดที่เป็นจุดเริ่มต้นที่น่าจะนะคะช่วยให้คุณครูเนี่ยซึ่งในที่นี้หมายถึงครูก่อนประจำการหรือนักศึกษาครูนะคะนะสามารถที่จะบ่มเพาะนะสมรรถนะในการออกแบบและการสอนวิทยาศาสตร์เนี่ยบางอย่างนะผ่านกรอบแนวคิด Maker คำว่า Maker คืออะไรนะคะ Maker คือคนที่ทำสร้างหรือประดิษฐ์สิ่งต่างๆและเราเชื่อว่าถ้าคุณครูเนี่ยมี mindset ของ Maker นะคะจะสามารถปรับเปลี่ยนปรับปรุงออกแบบนะลองทดลองหรือกล้าเสี่ยงที่จะ redesign หรือออกแบบบทเรียนใหม่นะเพราะฉะนั้นเราก็เลยนำแนวคิด Teacher as a Maker เนี่ยมาใช้นะแล้วก็พบว่าค่อนข้างได้ผลที่ดีนะเพราะว่าคนเหล่านี้สามารถที่จะปรับเปลี่ยนกิจกรรมสามารถที่จะแฮกกิจกรรมเนี่ยนะคะแล้วก็ออกแบบกิจกรรมใหม่โดยที่ไม่ได้พึ่งพาหนังสือเรียนแต่เพียงอย่างเดียวค่ะนะหน้าตาของกิจกรรมนะ Makers เนี่ยก็จะเป็นลักษณะที่มีอุปกรณ์มากมายนะมีอุปกรณ์หลักๆนะที่เห็นก็จะเป็นพวกแบบสายไฟใช่ไหมคะแล้วก็มีปืนกาวนะกาวร้อนกระดงกระดาษไม้บรรทัดต่างๆนะ ฟอยล์หรืออะไรก็ได้ที่สามารถเอามาใช้อาจจะมีอุปกรณ์บางตัวที่มีความจำเพาะเช่นมัลติมิเตอร์นะคะหรือว่าพวกเครื่องวัดต่างๆนะอาจจะรวมไปถึงเครื่องมือช่างนะเช่นพวกสกรูนะคะนะหรือสว่านเจาะอะไรพวกนี้เป็นต้นนะคะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของกิจกรรม ที่เกี่ยวข้องกับนะ Maker นะแต่ว่าก่อนที่จะไปถึง Maker เนี่ยมันจะมีกรอบแนวคิดที่ชื่อว่า DIY นะแล้วก็ Tinker นะคะ Tinker เป็น verb นะเป็นคำกริยาแต่ว่าถ้าหมายถึง tinkering เนี่ยก็คือการได้ แกะได้ซ่อมได้ฝึกฝนนะคะออกแนวลองผิดลองถูกนิดๆนะแต่ว่าก็ไม่ได้เชิงลองผิดลองถูกซะทีเดียวเพราะว่ามันต้องมีความรู้พอประมาณนะในเรื่องของพื้นฐานของอุปกรณ์เหล่านั้นค่ะทีนี้นะคะเริ่มแรกเนี่ยนะคะมาจากไหนนะจริงๆแล้วในการสอนนะเกี่ยวกับ STEM เนี่ยนะกรอบแนวคิดเกี่ยวกับ tinkering นะคะหรือว่าพวก maker เนี่ยก็ถูกสอนในหลายๆแพลตฟอร์มนะยกตัวอย่างเช่น Coursera เนี่ยนะก็มีการสอนคอร์สเหล่านี้ซึ่งตัวเองเนี่ยค่ะก็ได้มีส่วนร่วมแล้วก็ได้เข้าไปลงทะเบียนเรียนค่ะนะคะก็มีสิ่งที่น่าสนใจมากมายนะคะเกี่ยวกับการเรียนการสอนโดยใช้แนวคิด DIY Tinker Maker นะคะ เดี๋ยวลองยกตัวอย่างนะว่าเอ๊ะแล้วกรอบแนวคิดนี่มันช่วยอะไรได้บ้าง นะคะในประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยนะกรอบแนวคิด Maker นะคะจะช่วยสร้างนะคะนวัตกรค่ะนะยกตัวอย่างในกรณีของ นวัตกรรมที่พยายามที่จะทำความสะอาดหรือเก็บขยะในมหาสมุทรที่ชื่อว่า The Ocean Cleanup นะคะ The Ocean Cleanup เนี่ยนะคะเป็นโครงการที่เริ่มต้นจากโบยันสลัดนะคะซึ่งเป็นจริงๆเขาเป็นเยาวชนนะเป็นตอนที่เขาคิดเรื่องนี้อายุนิดเดียวเองค่ะนะคะ10 กว่าๆนะคะแล้วหลังจากนั้นเขาก็ได้เอาแนวคิดเนี่ยนะคะไปประดิษฐ์นะเป็นนวัตกรรมในการที่จะเก็บขยะในมหาสมุทรนะคะซึ่งประเทศไทยเนี่ยก็มีเรือของ The Ocean Cleanup เนี่ยเข้ามาล่องนะคะเพื่อเก็บขยะในแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยค่ะนะเพราะฉะนั้นนะคะกิจกรรม DIY Tinker Maker เนี่ยนะคะหัวใจสำคัญก็คือการบ่มเพาะเพื่อที่จะสร้างนะคะนวัตกรนะที่เป็นไปตามกรอบแนวคิดของหนังสือเล่มนี้นะคะ The Innovators DNA นะคะ ที่เชื่อว่ามันจะมีทักษะบางอย่างเนี่ยที่จะช่วยบ่มเพาะหรือ groom นะคะในการที่จะสร้างนวัตกรในอนาคตได้นะคะซึ่งในนี้นะคะกิจกรรมก็ จะนะคะสอดคล้องกับ DIY Tinker Maker ตรงที่ว่านะคะอันที่หนึ่งเขาจะต้องเก่งในการเชื่อมโยงความคิดนะตั้งคำถามได้เก่งมีการสังเกตมีทักษะการปฏิสัมพันธ์แล้วก็มีทักษะการทดลองหรือได้ลงมือปฏิบัติจริงค่ะนะคะก็นะมีเอกสารวรรณกรรมหนังสือหลายๆเล่มนะที่พูดถึงกิจกรรม DIY Tinker Maker นะคะเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างที่จะ เรียกว่าทั่วโลกนะคะนะมีการปรับประยุกต์ใช้นะคะมี การประชุมวิชาการอย่าง Fab Learn นะที่นักการศึกษาหรือนักประดิษฐ์เนี่ยเข้ามารวมกลุ่มกันแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดนะคะนะกลุ่มของหนังสือที่เป็นประเภทพวก Invent to Learn นะหรือว่าการประดิษฐ์เพื่อให้เกิดการเรียนรู้นะคะก็จะเป็นแนวคิดนะคะ make play learn อะไรพวกนี้นะคะก็จะถูกนำไปใช้นะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะแนวคิดนี้เริ่มต้นที่การศึกษานะคะตามอัธยาศัยนะคะแล้วก็ informal education นะคะซึ่ง ในตอนแรกเนี่ยอาจจะปรากฏในพวกพิพิธภัณฑ์นะคะถ้าไป เยี่ยมชมองค์การพิพิธภัณฑ์หรืออะไรต่างๆเนี่ยก็จะเห็นกิจกรรมในเชิงของ DIY Tinker Maker ค่อนข้างมากแต่อย่างไรก็ตามค่ะเราเชื่อได้ว่านะกิจกรรมในเชิงของ DIY Tinker Maker เนี่ยสามารถบูรณาการเข้าไปในห้องเรียนได้ค่ะนะจริงๆแล้วในกิจกรรม DIY Tinker Maker เนี่ยเขาก็จะสอนกันในสิ่งที่เรียกว่า Maker Space หรือว่าพื้นที่การเรียนรู้ของ Maker นะคะหรือว่า Learning Space ต่างๆแต่ถ้าเราเนี่ยเอาไปใช้ในห้องเรียนจะทำยังไงเราจะเปลี่ยนห้องเรียนเนี่ยกลายเป็น learning space หรือ maker space หรือแม้กระทั่ง Fab Lab เนี่ยทำยังไงนะคะก็กิจกรรมในซีรีส์นี้นะคะก็จะ นำเสนอ STEM Box Set นะซึ่งสามารถที่จะหิ้วนะคะไปแล้วก็ไปจัดการเรียนรู้ทุกที่เป็นนะคะ Maker Space ได้หมดนะถ้าเรามีอุปกรณ์ตัวนี้ค่ะทีนี้เดี๋ยวขอย้อนกลับไปนะในอดีตนะคะสมมุติว่าเราเนี่ยมีความสนใจนะคะเราอาจจะหยิบจับอุปกรณ์ง่ายๆเช่นขวดน้ำนะคะขวดน้ำดื่มเนี่ยแล้วก็มาทดลองง่ายๆนะคะอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของ DIY เลยนะคะก็คือการเริ่มต้นที่จะ คิดหรือทดลองอะไรบางอย่างนะคะแล้วก็ในภาพนี้นะคะเป็นกิจกรรมที่ตัวเองทำนะก็คือได้กุหลาบสีขาวมาเนี่ยนะแล้วก็ผ่าครึ่งแล้วก็แบ่งเป็น2ส่วนนะคะเพื่อศึกษาดูนะการลำเลียงน้ำนะคะของ นะดอกไม้นะของกิ่งก้านกิ่งเนี่ยนะคะที่ลำเลียงขึ้นไปเนี่ยเป็นอย่างไรนะมีการกระจายอย่างไรนะคะถ้าสมมุติว่าเราเอาน้ำสีเนี่ยไว้ฝั่งหนึ่งการกระจายของนะสีที่ถูกลำเลียงไปเนี่ยมันจะกระจายทั่วดอกหรือมันจะเป็นแค่ฝั่งเดียวนะคะอันนี้ก็เป็นการตั้งสมมติฐานแล้วก็ทดลองง่ายๆนะคะเป็นลักษณะของ Lab DIY อีกอันนึงนะคะอันนี้เป็นกิจกรรมที่เคยทำไว้ก็คือการทดลองนะคะการเหนี่ยวนำแม่เหล็กนะคะอันนี้ก็นั่งประชุมอยู่นะแล้วก็พอมีอุปกรณ์เนาะเข็มก็อยู่ที่ใต้โต๊ะนะคะคลิปก็มีแล้วกระดาษชำระก็มีแล้วนะคะก็ลองทดลองดูโดยการนำคลิปเนี่ยนะคะมาเหนี่ยวนำกับแม่เหล็กแล้วก็เอามาลอยน้ำนะวิธีการลอยน้ำไม่ให้จมที่ง่ายสุดก็คือใส่กระดาษทิชชู่ลงไปก่อนแล้วก็เอาคลิปที่ถูกเหนี่ยวนำด้วยแม่เหล็กเนี่ยวางทับลงไปนะคะก็มันก็จะเรียงตัวไปตามสนามแม่เหล็กโลกนะคะอันนี้เป็นกิจกรรมง่ายๆเนาะนะกิจกรรมนี้นะคะอย่างที่กล่าวไว้ก็คือมีการบ่มเพาะมาระยะหนึ่งแล้วก็ทดลองใช้นะคะตั้งแต่ปี 59 เป็นต้นมานะจนถึงปัจจุบันก็ถูกพัฒนานะกลายเป็นชุดกิจกรรมนะคะเรามีตัวอย่างของกิจกรรมนะมีกรอบแนวคิดมีงานวิจัยตีพิมพ์นะคะซึ่งในวันนี้จึงได้รวบนะคะนำมาเสนอในนะวิดีโอเพื่อที่จะเป็นซีรีส์ของนะ STEM DIY Tinker Maker ในครั้งนี้ค่ะคิดว่าทุกท่านที่ชมนะน่าจะอยากจะรู้แล้วล่ะว่านะต่อไปจะมีอะไรนะเดี๋ยวเราไปดูที่นะวิดีโอถัดไปนะว่า DIY Tinker Maker เนี่ยนะเป็นอย่างไรมีลักษณะอย่างไรและมีกิจกรรมเป็นอย่างไรค่ะเดี๋ยวพบกันในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ